สวัสดีครับ มาพบกับเรานะครับในช่องพายเตเปอร์ตดมือครับ
อ้าวนึกว่าช่องไฟหนุ่มเฉย
ครับ ใช่ช่องไฟหนุ่มเสกไหมครับ
สองช่องเลย
เอาสองช่องเลยอ้าววันนี้มีอะไรมาฝากโกนครับ
ได้อะไรมา
นมเค้ก
นี่เอามาวะเยอะ
แป้งนุ่มไม่ไหล
ดู
ย่าเอามา
เอามาวะ
เอามาให้ก้อนวันนี้นะเอาวันนี้เรามาส่งหมูแบนมาโรงเรียนนะคะ วันนี้อ้าวขนมเค้กให้ก้อน ให้ก้อนชิม
มันมีรถจักรยานอื่นเลยนะ
เออรสหลายๆอื่น
ฮะ โอ้โห มีรถอะไรบ้าง
อืม
ยังไม่รู้เลย
รถเบนซ์
โอ้ยังไม่รู้เลย
รถกระบะ
ฮักมอไซค์
ตัวไซ
บีเอ็ม สุดท้ายจักรยาน ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ เค้กมาจากไหนนี่
เอฟซี
โอ้
เอฟ
ขอบคุณ FC มากนะครับ ที่ส่งของชอบมาให้นะครับ
อ่าของหวาน
เค้ก
มาเพิ่มเบาหวานอีกครับ
ไม่หวานหรอกใช่ไหมงา
มันไม่หวานเหรอ
อร่อยมากเลยนะครับ
ให้ชิมก่อน
แป้งเขานุ่มด้วยไหน
อ่ะ
นี่
หมูแป้งขนุ่มด้วยไดหมูแบนบอกนะ
อะไรรู้ได้ไง
ก็กินแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
โอ้ไม่กินไม่เทไม่เปิดตลาด
เอาไปเชื่อกินให้ดูอีกแล้วไง
เออถ้าไม่เชื่อก็จะกินให้ดูอีก
นี่ตรงนี้ด้วยก่อน
ไม่ต้องกินให้ดูดอกอืม
อันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเนี่ย
กำลังมาแต่นา
อืม
อืม
จอดไปไปบ้วยหน่อย
เอาตรงนี้อีก
เอาตัวนี้หาที่แกะไม่เจอแล้วครับเอา
อืม นี่ทางนี้ มาแล้วครับ กินแรก หมูแบนไม่ต้องกินนะครับ หมูแบนกินมาแล้วนะครับใช่ไหม ยังไง
แป้งเขานุ่มดีนะ
หมูแบนไม่ต้องกินโอ้แป้งมันนุ่มดีนะหมูแบนเนอะ
อื้อหือสุดยอดเลย
แป้งมันนุ่มฮะเออวันนี้หมูแบนอยากจับปลากับคุณปู่สูบสระนะวันนี้
ตัวหนึ่งสิบกิโลแหละ เมื่อวานน่ะ ไม่เมื่อวานปลาตัวเดียวสิบกิโลเออ
โอ้ปลานี่นะ ทำยังไงกิน
แตงไปแล้ววานรอบหนึ่ง
อ่ะหมูแบนปะเดี๋ยวเราไปโรงเรียนต่อว่าวันนี้
นี่มันจะเรียบบ้า
ประชุมผู้ปกครองเลยแล้วก็จะมาลองชุดเราดูนะคะว่าหมูแบนเราจะใส่ชุดได้หรือเปล่าอ้าวไปกันอ้าวตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วครับ
โรงเรียนหมูแบน
โรงเรียนหมูแบนแต่ว่าหมูแบน
มันมีที่ไปแล้ว
รู้สึกว่าจะ
ติดมอไซค์
นี่กว่าเพื่อนนะเพื่อนเขาแต่งชุดนักเรียนมา แต่เราดูสิคะดูดูหมูแบน
อืม
ชุดก็ไม่ได้เอามา
ก็อยากบอกว่าไม่ต้องใส่ชุดมา
เออ ไม่ใช่จะได้กลับไปเปลี่ยนชุดหรือเปล่า
เออเข้าเข้าทางนี้เลยพ่อ เข้าไปทางนี้แล้วรุดไปเลย
ทำไม
เข้ายังไงได้
รถเขาจอด
ได้จอ
บังเต็ม
เปลี่ยนเนาะ
เข้าในสนามเหรอ
เออเข้าไปในสนามแล้วก็จอดตรงนั้นเลย
น่าจะต้องไปเปลี่ยนชุดไหมลูกคนเขาแต่งตัวเรียบร้อยมาเลยนี่
จมูกเดน
ส่วนเราทำไม ดูที่นุ่นเขาชุด
ไป
อืม
นักเรียน รองเท้าเรียบร้อย
ไม่มีใครเขานั่นหรอกเรา
เอาก็นี่รองเท้าไง
สายจวดเราสายจวด
รองเท้าเราก็ยังไม่ได้ซื้อใช่ไหมครับ
นี่รองเท้ารองเท้ารองเท้าแบบ
วันนี้สงสัยจะได้ไปอ่า หาซื้อรองเท้าด้วยนะคะหุ่นเขาประชุมแล้ว เรารู้สึกจะเส้นเกิน
เด็กเส้น
รถเราก็ไม่ธรรมดานะครับ เข้าอู่แล้วนะครับ
เออรถเราก็ที่จอดเลย อ่ะ เดี๋ยวเรารอตอน อ่าหมูแบนลองชุดแล้วกันนะคะ ตอนนี้เราก็ประชุมเสร็จแล้วก็รับชุดแล้วนะ รอดูว่านักเรียนของเรา จะใส่ชุดนักเรียนได้หรือเปล่า
ไหนดูสิ
ผู้ปกครองแต่ละคนก็ กางเกงพ่อพ่อใส่ได้เลยเออ
ใส่ได้ไหม
เออลองรอดูว่าหมูแบนจะใส่ได้หรือเปล่านะ โอ้โอ้ใส่ ได้ไหมเอวสาสิบเอ็ดนู่นได้แล้วนะยาวใส่ดีๆนี่เอวข้างหลังมันครับ
ใหญ่กว่าพี่จูแล้วนะพี่จูยี่สิบเจ็ดเอง
พอดีครับพอดี
พอดี โอ้พอดีค่ะ พอดี
แต่ว่าปีหน้ามันใส่ไม่ได้หรอก
โอ้ปีหน้าเขาก็เปลี่ยนนี่อีก อันนี้ชุดทางโรงเรียนนะคะ หาเสื้อเด้โอ้ดูค่ะแน่นพอดี ใครมาก็มาจับหมูแบนนะคะ
ดูพี่ไผ่ใส่กางเกงเอวเท่าไหร่ยังใส่ไม่ได้เลย มาใส่เบอร์อะไร
อันนี้สามเอ็ดป้า เอวสามเอ็ดนี่นะ
สามเอ็ดต่อไปไปเอากางเกงพี่ไผ่มาใส่
อ่า
ครับ
เอาใส่เสื้อดูซิตอนนี้ก็แยกย้ายกันนะคะ แต่ละคนก็รับชุดเสร็จแล้ว
ก็กลับบ้าน
เหลือ เหลือรองเท้าครับ เราจะไปซื้อรองเท้าเลยไหมนี่
อย่าซื้อ
โอ้ยเสื้อไหมเบอร์อะไรพ่อ
เก้า
เบอร์เก้า เด็กชายอะไรโอปัก ปักเรียบร้อยนะ คุณครูปักชื่อให้เรียบร้อย
ไม่ใช่เลย
อ่า ทุกคนก็มารับชุดนะคะ ทั้งตั้งแต่อนุบาลยันป .6 นะคะ
ตั้งแต่ว่า
ทางโรงเรียนก็
เสือ
ภาษาภาษาภาษา
อ่า คือสั่งให้พร้อมนะคะ สั่งให้เรียบร้อย
อ่าไม่ใส่ชุดนักเรียน
อันนี้มารับเลยค่ะชุดนักเรียนอยู่บ้าน
ใส่เลย
ไม่รู้อยู่ไหนนะ ชุดนักเรียน
วันนี้
คนหลายบ้าน
ไปไป เอาตัวใหญ่ให้แล้วใส่ได้อยู่
โอ้ตัวใหญ่อยู่
พอดีเลย
โอ้พอดีเลยเป็นวะ
โอ้แต่เสื้อนะโอ้โหโอ้เมื่อถ้า
ยัดในไปก็พอดีเลยลูก
มัธยมใส่ได้เลยนะเนี่ย เออ ยัดในไปก็พอดีนะอืม
ถ้าช่วงนี้វាវាขับเดเนาะต้องโยทมវាต้องเวง
เนาะเออ
แม
ธรรมดาเลย
่
เอ
แต่แต่ขากางเกงนะเป็นขายาวเลยนี่
้ย น่ารักมากเลย ใส่เข็มขัดไหนคุณดูโอ้พอ
เดี๋ยวนี้นักเรียนครู
ดูอะ
จีโอ้ยกรอบปวด
ใต้ท้องครับดูอะทีนี้ก็เหลือ
ไหนขอตั้งดิ
เหลือรองเท้า
ก่อนการเรียนพรุ่งนี้นะคะมาเอาที่โรงเรียนเลยครูเขาจะเอาไว้ให้
อุปกรณ์เห็นไหมอุปกรณ์การเรียนครูก็มี
เย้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 
เพราะว่าโอยเตอร์ไฟกี่บัตร
มาเร็วมาเร็ว
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาที่โรงเรียนเลยก็เรียนเลยไง
อืม แต่กระเป๋าก็คือของใครของมัน
เออ
อ๋ออ่า
มามามาใส่ถุงอุ่น
กระเป๋าเอาจับจับๆเลยนะลูก
กระเป๋าแบรนด์มินแล้วใช่ไหมครับ
มียังครับ
หลวงปู่อมให้แล้ว
โอ้ยดีมาก
อืมลืมเอามาจากบ้านตะกลางใช่ไหม
เออ
เอามาหรือยังอะแบน
ยัง
ยังครับ
อืมอะ
รองเท้าอันนี้ก็ได้นี่
เอาไป
มันก็หุ้มเหมือนกัน
รองเท้าวะ
อืม
ไม่ได้ผิดกฎระเบียบเขา
มันจะเป็นไรเด็กเต้น
อืมเห็นไหมครูประกาศพูดอยู่เมื่อกี้ออกไม่เลย ก็บอกว่ามีนักเรียนบางคนน่ะ
บอกว่า
หัวดี แต่ไม่สนใจครับ บางทีก็ไปนอนเกลียกิ้นอยู่กับพื้น อย่างเช่นครูครูเอ่ยขึ้นมาเลย เด็กชายแบรนด์เลย
เยอะ
ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อืม ปีนี้ต้องตั้งใจนะครับ เดี๋ยวคุณแม่จะบอกคุณครู เพราะถ้าหมูแบน ไม่ตั้งใจเรียน ให้คุณครูจัดการได้เลย
ไม่เอา
นะคุณพ่อไปบอกคุณครูเลย คุณครูอาจจะไม่กล้าตีหมูแบนเพราะว่าหมูแบนเป็นเด็กเส้น เป็นหลานใคร
ปู
เป็นหลานปู่นะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้าน
แม่อยากกลับบ้านอะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปซื้อรองเท้าไว้ก่อนพรุ่งนี้ต้องเปิดเทอมแล้วนี่
ไม่งั้นแม่ไปซื้อให้งานด้วยงานจะไปจับปลา
ไปซื้อได้ยังไงถ้าขาตัวเองไม่เท่าแล้วแม่จะซื้อให้ได้ยังไง
อย่าไปจับปลา
เดี๋ยวก็แน่นอีก
ไม่ซื้องานเลย
แม้วัดขนาดขาตัวเองได้ยังไงล่ะ
นี่ไง
ได้เลย
อานาโมเลยก็นี่นางเนี่ย
ได้บ่
อืม
แม่ดูให้หน่อยสิ
ว่าได้เกลือในโซ่เนาะ
นี่ครับแม่ดูให้หน่อย
ดูไม่ได้ลูกมันรองเท้านักเรียนกับรองเท้าเล่นมันไซส์ไม่เหมือนกัน
ทำไม
เอา
ทำไมเราต้องไป
ปะพอปะมาเดี๋ยวไม่ทันมา
มาทอดตรงนี้
ถอดกางเกงไหมครับ ดูกางเกงเป็นขายาวเลย โอ้เขายกเหนือพุง
โอ้
พอดีแล้วครับ
เราต้องลองก่อนเพราะว่าบางคนเขาหุ่นมาตรฐาน
ใส่กางเกง
แต่ว่าหมูแบรนด์ของเรา oversize มาก เพื่อนรุ่นเดียวกันตัวเล็ก ๆ แต่หมูแบรนด์ของเราโอ้โห
แต่
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่กว่าเขา
ก็เลย
ตัวเล็ก โอ้ตัวเล็กแล้วครับนี่
เฮ้ยมันเดินชักช้า
ฮะเดินจักช้าเฮ้ยเฮ้ย
อืมเหนื่อย
ในห้องเบนอยู่ตรงไหนลูก
มาทางนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยครับพรุ่งนี้หมูเบนพรุ่งนี้ต้องเอาข้าวสารมาด้วยเด้อนะนะเบนครับ
พรุ่งนี้
อยู่นี่คุณครูให้อ่าอาห่อข้าวสารมาด้วย
พรุ่งนี้
เพราะว่าต้องมาทำอาหารกลางวันนะคะ เด็กๆก็จะได้ไม่ต้องห่อข้าวมาทางโรงเรียนก็จะจัดหุงข้าวให้เด็กๆรับประทาน นี่ห้องแบนใช่ไหมครับโอ้โต๊ะน่ารักมากเลย
ใช่ แม่ดู
อืม ห้องเรียนของหมูแบนนะคะ
เห็นไหมฮะนี่ นี่ของกัปตัน
เหรอมาเดี๋ยวเราจะมอบทุนอาหารกลางวันไว้เลยไหม เปิดเทอมแล้ว
แฮร์รี่เกิล
ตอน
เกิดจาก
ตอนนี้เราก็จะ
เดี๋ยวเสียเงินค่อยว่ากันนะครับ
มามอบทุนอาหารกลางวันนะคะ ให้กับเด็กๆนักเรียนไปสิหมูแบนปะ
มานี่หมูเบน
ไปไหน
แต่ไปมอบทุน
เอาไปลูกไป
ปิดหน้าด้วย ปิดหน้าด้วย
กรรมการรับกรรมการรับมา
อืมวันนี้เราจะมอบทุนอาหารกลางวันนะคะ ให้กับโรงเรียนด้วยก่อนกลับบ้าน
เอามามาปิดปิดยังปิดดีๆเพราะมันดังเลย
เพราะว่าหมูแบนกินเยอะกว่าเพื่อน
โอ้ให้มันอ้วนหน่อยนะ
อันนี้เอาถือ
เออ
ถือ
ถือเอาถือ
เอามอบมอบเอามอบมอบเลยครับ
มอบครับ
เอา
สวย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 ๆเออ
อะเดี๋ยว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 อันนายตั้งอย่างนี้ลูก
ในกล้อง
เอามองกล้องมองกล้องอันนี้มารับชุดแล้วก็มอบอาหารทุนกลางวันนะคะให้กับน้องๆในโรงเรียนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
คร
ที่เอ็นัดูโรงเรียนบ้านเรา
บ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝังเสื้อพี่ช่วยน้องด้วยนะคะ
โอ้โห
เสื้ออะไรครับ
เสื้อพี่ช่วยน้อง
อ๋อ เดี๋ยวโรงเรียนจะมีโครงการนะคะมี
ได้ครับได้ได้ครับ
ต้องการอะไรแม่
โครงการอ่า
ไม่ยากครับ ไม่ยาก
หาทุนให้กับเด็กนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะจ้าง อ่า คุณครูมาสอนเพราะว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ
ปีหนึ่งสองปีก็ว่ากันไป
โอเคครับ
อืม
อย่าจ้างแม่มาเลย
จ้า
นะฮะอย่าจ้างแม่มาเลย
โอ้จะจ้างแม่มาด้วยหมูแบนบอกจะจ้าง
อย่าอย่าจ้างแม่มา
โอ้อย่าจ้างแม่มาเอาอะ
มา
อะสำเร็จแล้วอะทีนี้ปิดคลิปให้แม่ก่อนครับ
ไหนปิดยังปิดยัง
ปิดคลิปให้แม่ก่อน
ฮะ
ปิดคลิปให้แม่ก่อน
ปิดลูก
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับ ในช่องพายใจเพื่อคุณแม่ครับ อย่าลืมกดไลค์
ครับ
กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ